เห็นแล้วผมเห็นพี่แล้ว แต่ละคน
คือตอนขึ้นอ่ะ ไม่เท่าไหร่หรอก
เออเดี๋ยวต้องฟังบรรยายอีก
มีเราอาศัย
เอ๊ะ
กำขาเราขึ้นเขาบ่อย
เมื่อกี้ขึ้นทางนี้เหรอ
ใช่ไหมคือตอนขึ้นไม่เท่าไหร่
ตอนขึ้นไม่เห็นแต่มันจะยากอย่างนี้เลย
ผมว่านะเอาเป้ปลดเป้ออกมาก่อนดีกว่าไหม
ได้
เดี๋ยวส่งเป้
เหมือนทำเหมือนตัวเล็ก
ตอนขึ้นมานี่แบบว่ารู้สึกว่าช่องมันใหญ่มากเลยนะ
นะแบบขึ้นแบบฟูฟูฟู
ตอนลงนี่แบบว่าช่องมันเล็กๆ ผมถ่ายเบื้องหลังตลอดอะคนนั้น
ได้
ยากลำบาก กว่าจะขึ้นมาได้ภาพ โอ้ย เขียวเนี่ย ได้ครับ ลำบากเลย ตัวกระเป๋ามันเกะกะจริงอะ ตอนนี้แหละ ได้ครับโอเค สั่งเรียบก่อน ถ่ายรูปกันแล้ว